โอเค เมื่อเราเวล 21 แล้วนะคะ ขั้นตอนการทำให้เราอัพเวลที่มันคาอยู่ได้อะก็ดูจากคลิปที่แล้วได้เลยนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ ซึ่ง quest ตัวนี้เป็น quest ที่จะทำให้ซิมวัยรุ่นเนี่ยโตเป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ ก็เงื่อนไขไปดูจาก quest ที่แล้วแล้วกันขี้เกียจพูดแล้วไปข้อแรกเราต้องส่งตัวซิมของเราเนี่ยไปที่สวนสาธารณะนะคะ โอเค ของเธอเนี่ยผ่านแล้วเพราะว่ามันมีซิมค้างอยู่ที่สวนสาธารณะ1คนนะคะ แต่ถ้าใครไม่ผ่านเนี่ยเรียกซิมเรามาด้วย ข้อนี้เราต้องไปที่กระดานหมากรุกค่ะ นี่กดที่โต๊ะหมากรุกเลยนะปึ๊บเลือกอันนี้เลยค่ะ โอเค พอเสร็จแล้วผ่านแล้วนะ ต่อไปให้เราไปซ่อนในห้องน้ำในสวนสาธารณะนี่แหละ ซ่อนทำไม กดที่ห้องน้ำสาธารณะตรงนี้เลยปึ๊บแล้วก็นี่เลือกไฮนะคะ อ่ะซ่อนเสร็จแล้ว ต่อไป เราต้องเรียกซิมอีกคนนึงมานะ โอเค เดี๋ยวเรียกไข่ลูกเขยมาโอเค เรียกซิมคนอีกคนนึงมาแล้วมันผ่านนะ ต่อไปให้เราไปเล่นกระดานหมากรุกต่อ กดที่โต๊ะหมากรุกค่ะ แล้วก็เลือกอันนี้เล่นต่อเลย โอเค ผ่านแล้วนะคะ ข้อนี้เดี๋ยวเราจะต้องกดซิมอีกคนนึงอะให้เขาคุยกันอะเธอ ให้เรากดที่ซิมอีกคนนึงนะคะ ที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ แล้วก็เลือกอันนี้ค่ะ โอเค ถัดมาให้เรามากดที่น้ำพุตรงนี้ค่ะ แล้วเลือกข้อนี้ไปเลย โอเค ต่อไปให้เรา เต้นอ่ะ ก็กดตรงก้อนเมฆเลยค่ะ มันจะมีเครื่องมาวางตรงนี้เนาะปึ๊บ อิเล็กทรอนิก้า เรียบร้อยจ้า ต่อไปเราจะต้องมีซิม3คนอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ ตอนนี้ของเชอมี2คนและเรียกมาอีกคนหนึ่งใครก็ได้ เอาไข่เจียวมาค่ะ เรียกไข่เจียว โอเค3คนแล้วนะคะ ผ่านแล้วค่ะ ต่อไปเราจะต้องเอาซิมของเราอ่ะกดไปที่อีกคนนึง กดที่อีกคนนึงนะคะ เราต้องเลือกไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นหน้าโกดอ่ะ แล้วก็ให้เลือก complain นะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไป ให้ซิมกดที่อีกคนนึงเหมือนกัน นี่ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ค่ะ ม็อกเนี่ย ผ่านแล้ว เราต้องไปทำบาร์บีคิวจ้า มาที่เตาบาร์บีคิวตรงนี้เลยค่ะ กดปึ๊บ grill นี่ อันนี้ grill MR โอเค ให้เราส่งซิมไปที่สระว่ายน้ำอะ swimming center เธอ แล้วมาที่นี่เลยค่ะสระว่ายน้ำตรงนี้นะ เข้าไปเลย เรียกน้องซิมมาด้วยค่ะ ไข่ต้มมาแล้วกัน เรียบร้อย ทีนี้ให้เรา ใช้สไลเดอร์ให้ซิมกดที่สไลเดอร์ค่ะ แล้วก็ use slide นี่เลย เป็นไงจ๊ะ เล่นคนเดียวสนุกไหม ให้เราดื่ม energy drink ที่ swimming center กดที่ตู้นี้ค่ะ นี่ ตู้กาแฟอะไรเนี่ย แล้วก็ให้เลือก energy drink ค่ะ เออ ลื่นสไลเดอร์มาเหนื่อยๆต้องนี่เลย สปอนเซอร์ผสมกาแฟ อ้าว เฮ้ย หยิบใส่กระเป๋าเฉย แล้วก็ไปนั่งดื่ม โอเค ถัดไปค่ะ เราจะต้องมาที่ตู้โชว์ถ้วยรางวัลอย่างนี้ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ โอเค ผ่านแล้ว ต่อไปให้เราส่งซิมกลับบ้านนะคะ ส่งไข่ต้มกลับบ้านเลยจ้า นี่กลับบ้านกำลังกลับบ้าน อ่ะ เมื่อซิมถึงบ้านแล้วเราก็จะผ่านข้อนี้นะ ต่อไปให้เราดูข่าวค่ะ กดที่ทีวีเลยนี่ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้นะ Watch News โอเค ต่อไปกดที่ซิมอีกคนนึงนะคะ เราเลือกหัวข้อ Friendly เนี่ย แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว ข้อนี้ให้เราไปที่สวนสาธารณะก่อน พอมาถึงแล้วนะคะ ทีนี้เราต้องหาถังขยะ นี่ถังขยะมันล้มอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ซิมเรากดที่ถังขยะ แล้วก็เลือกข้อนี้ค่ะ เก็บขยะ โอเค เรียบร้อย ถัดมาเนี่ย เราจะต้องมีซิม5คนนะคะ เหมือนแบบ dance กันอยู่ที่เครื่องเล่นเพลงอะซึ่งเครื่องสตูดิโอมันอยู่ตรงนี้นี่ ที่เดิมเนี่ย ตรงที่มันคนควงค้อนอยู่ตรงนี้เนี่ย เราต้องให้ซิมกดไปที่เครื่องเล่นสตูดิโอนะคะ แล้วก็กดคำสั่งที่มันมีอยู่ไปเลย ทีนี้เราต้องเรียกซิมมาเพิ่มอีก4คนนะคะ 1 2 3 4 มา ในนี้จะได้มีครบ5คนนะทุกคน อันนี้ไข่พะโล้เปิดก่อนนะคะ เมื่อมีไข่พะโล้มาเต้นตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคน เราจะต้องให้ซิมอีก5คนเนี่ยกดที่เครื่องเล่นสตูดิโอเหมือนกัน แล้วก็ join in เข้าไป ให้ครบทุกคน พอเราเรียกซิมมาเต้นให้ทั้งหมด 5 คนแล้วอ่ะเราก็จะผ่าน quest ข้อนี้ไปเลยนะคะ ทุกข้อเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือรางวัลที่เราได้นะคะ จะเป็นชุดเสื้อผ้าทรงผมด้วย แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เราทำ quest ข้อนี้เสร็จเนี่ย เราจะสามารถทำให้ซิมวัยรุ่นนะคะ โตเป็นวัยผู้ใหญ่ได้นะคะ ทุกคน ซึ่งซิมวัย teen ของเชยมีคนนึงก็คือไข่ตุ๋นขั้นตอนในการทำให้น้องโตเป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ยเราจะต้องทำเค้กก่อนนะคะ birthday cake ต้องมีซิมผู้ใหญ่มาคนหนึ่งให้ซิมผู้ใหญ่เนี่ยทำเค้กนะคะ เราเลือก baking ตรงนี้ แล้วเราเลื่อนลงไปเลื่อนหานะคะ จนเจออันนี้ birthday cake นะคะ อันนี้จะใช้เหรียญสีเหลืองอะ5เหรียญ โอเค เมื่อเราทำเค้กเสร็จแล้วกดที่เค้กเลยค่ะ จากนั้นให้เราไปที่คุณน้องไข่ตุ๋นไปไหนแล้ววะ กดที่ไข่ตุ๋นแล้วเราสลับเป็นตัวน้องนะคะ จากนั้นกดที่ตัวเองแล้วก็ Have birthday ค่ะปึ๊บแล้วเราก็กด yes ไปเลย ปึ้มปึ้มนี่น้องไข่ตุ๋นเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะโอ้โหไม่ได้เล่นนานก็คือเกมมีอัปเดตใหม่เยอะมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเชอมากกว่านี้ก็ไปติดตามช่อง TikTok ได้นะเธอ เพราะว่าเชอจะ stream อยู่ที่ช่อง TikTok เป็นหลักก็ขอบคุณนะคะ ที่ทุกวันนี้ยังติดตามดูกันอยู่นะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง TikTok แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หากชอบคลิปนี้ด้วยนะคะ สามารถ support ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย